อยากพ้นทุกข์ให้ทำแบบนี้นะคะ หลายๆคนอยากจะพ้นทุกข์แต่เอาเวลาทั้งชีวิตไปนั่งจดจำแต่เรื่องราวทุกๆที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดเสียใจ ไม่ว่าจะตั้งแต่อดีต ปัจจุบันหรือแม้กระทั่งทุกข์ไปยังอนาคตนะคะ จึงทำให้ตัวเองหมดหวังหมดกำลังใจ หมดพลังใจแล้วก็ทุกข์ทรมานค่ะ แล้วก็จะดึงดูดเรื่องราวลบๆทุกๆเข้ามาอีกซ้ำซากซ้ำซ้อนนะคะ เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับเราเลยนะ ดังนั้นเจ้ากรรมนายเวรของเราจริงๆแล้วมันอยู่ในรูปแบบของความคิดของเรามากกว่า ถ้าเรารู้เท่าทันนะคะว่าเรากำลังนำพาตัวเองไปสู่จุดที่ทุกข์ทางด้านความคิดนะคะ เปิดใจ เปิดสมอง เปิดการรับรู้ใหม่ว่าเฮ้ยเราเองสามารถสร้างความสุขได้ เอาเวลาเอาสมองอันมีค่าของเรานะคะ ไปจดจำเรื่องราวดีๆ ไปโฟกัสเรื่องราวดีๆ ไปสร้างตัวเองให้มีความสุขและมีพลังค่ะ ชีวิตเราสั้นเกินกว่าที่เราจะมานั่งทุกข์ตายนะคะ มามีความสุขและใช้ชีวิตไปด้วยกันค่ะ ใครมาใหม่อยากเปลี่ยนชีวิตคลิกคลิปนะคะ ที่โปรไฟล์ครูสิตาไปดูฟรีนะคะ เปลี่ยนชีวิตไปด้วยกัน